วิ่งเล่นในสนามวัดใหม่ขอ
ขายดีไหมคนบ้านเอง
ได้อะไรสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์
ใส่ทานสวนก่อน
ครับ
วันนั้นไป
ก็ขายดีด้วยค่ะแต่ว่าปลูกมะขามเทศไปลงไปดูสวนหนึ่งไปกินมะขามเทศสู้มาเลย
วันนั้นไปก็ไม่กล้าเข้ามันปิดประตูรั้วอยู่
เอา
โมเดจ้า
เองไม่อยาก
ก็โทรถามมาเลขก็เขาไปตรวจเพราะว่าตอนนี้มะขามเทศกำลังดกเก็บฝาเก็บเซเลย
เนี่ย ไปพรุ่งนี้เย็นๆได้ไหม
พรุ่งนี้ไปเด้อ
ที่เขาก็ไปเดินใน
พรุ่งนี้เย็น
พรุ่งเย็นจะเจอพ่ออยู่พรุ่งนี้เย็นวันจันทร์
ตลาด 300
สัก 5 โมง
อยู่
ชมแล้วก็นึกไม่ออก
5 โมง
อย่าไปเย็นเลยพรุ่งนี้วันจันทร์ไปเลยค่ะ
กลับมายืนคิดอยู่หน้าร้านแตงโมบัง
แล้วไปอยู่ในป่าไหมอาจารย์ไม่อยู่นะ
นี่ข้ามที่เราจะกินอะไรกันดีจังวะโอ้ย
อยู่พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วตอนเย็นโอ้
เขามีหมาไหม
คุณละเงือด
มาอยู่ไม่มีอยู่แต่พ่อพอวันจันทร์ออกตลาดนัด
ตลาดไหนกันไหน
5 วันเลยเพราะว่าไข่มันออกเยอะ
นึกไม่ออกก็กินนั่นเด้อ
อืม อะไร
นั่นแหละ
พ่ออยู่ไปว่าไปเรียนไป
ขนมครกนะ
ขาย ไงครับเนี่ย
อันนี้ 100 เดียว
มันยังไม่ทรมานฟันก็เหงือก
นี่ 80
ถุงนี่ 80 พอเหลือถุงเดียว
จ้ะขนมครกนิ่ม
ปกติไปคนไปซื้อหรือกันไหนเรื่อง
จ้ะ แล้วไม่ก็ขนมกล้วย
ไม่ได้เราก็มาเลยลูกเลี้ยงเองแล้วนี่ลูกเลี้ยง
อาจารย์ไปออกกันไหนเรื่อง
4,000 ตัว
อย่าหลายตอนดีประหยัด
เนี่ย
เดี๋ยวนี้เป็ดสามฝูงอ่ะ
สามฝูง
ของฝูงสองฝูง
ของฉันก็ประหยัดเลยกินอะไรเองเป็นผลไม้
อ๋ออาจารย์อะไร
ฮะ
ข้างนอก
ชื่ออะไรเนาะ
ฝูงเนี่ยชื่อสำลิดค่ะ
ก็ลอกออกต้มจิ้ม
ชื่อสำเร็จเนาะมาไปออกตลาดทุก
ค่ะ อาจารย์สุรสันต์และเจ้าของเองนั่นแหละนี่เป็นคนหลดใจเขาดอก
แกเลย
คุณสุร
<laughs>
ไปตัดไม้ไผ่เหนื่อยไหมครับ
สันต์สุรสันต์เจ้าของฟาร์ม
อ๋อสุรสันวันนี้ก็มาขาย
ค่ะ เอา4 ถุง 100ถ้าลดให้
โอ้ แกก็สู้เนาะฉันไม่สู้น้ำมันด้วยฉันแพ้
4 ถุง 100 ถ้าค่ะลดให้ค่ะ
80 ก็ที่ ไข่ลูกเท่าไรไข่เค็ม
ไข่เค็มลูกละ6 บาทแต่นี่ลดให้เขาหมดนี่แหละค่ะ
ได้ยินป้าแจ๋วบอกวิ่งตั้งสองเที่ยวแม่
อ๋อ
หมดนี่ค่ะ
ไม่มีแรงพละวะ <laughs> วิ่งสองเที่ยว
อร่อยไหมครับเคยมาซื้อไหม
ไปแจกแม่รอบเดียวจบพละวะ
อร่อยไหม
ประจำอร่อย
อร่อยเนี่ย
จ้ะ
150ไหมแม่เนี่ย
ได้ถุง มันไม่เค็ม โอ้ถุง100ที่ปนี้ค่ะ
150พอดี
โอเคครับ
อะไรกับแถมไปอันโชว์หน่อยกับแถม
อันนี้ก็หาโชว์เอาไปไหม
อาจารย์สำริดโอเคครับ
ไปเรื่องกันเนาะ
อยู่หลัง
หลังอารีกันช่างค่ะ
อารีการช่างชื่อว่าฟาร์มอะไรเนาะ
ค่ะ พ่อช่างชื่อ ฟาร์มบัวขาวพ่อ
หมอบัวขาว
ของจ๋าของถูกก็อย่างโอ้ยโทษ
โอเคแต่ตอนที่เขา
<laughs>
เป็นต่างชื่อว่าฟาร์มบัวขาวของแก
โอเคครับ
เห็นแต่ตัวเงา
ช่างแก ขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับวันนี้ก็มาขายรังกันเลย
เอาไข่สดทำไมค่ะ
ออกรายการครับโทรทัศน์ไหม
ไม่ได้เอาค่ะค่ะ
ครับ
อย่าง
ร่ำรวยด้วยครับสวัสดีครับ
สาธุพุทโธโชคดีนะคะ
ขายแต่ตัวร้องเพลงแก่จ๋านักข่าวไปถามว่าตกลงจะขาย
ครับ
ไก่